ดักแชทใครรัวๆเมื่อกี้หน่อยพี่พี่อ่านให้หน่อย
เฮ้ยมาแล้ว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  เฮ้ยได้ยินปะได้ยินปะ เฮ้ยไอ้บางไอ้บางมึงเติมกาชามึงเปิดทีละกี่ลูกวะ
เปิดเปิดมั่วเลยลุงผมอ่ะ
เปิดเลขอะไรบ้างอ่ะบ่อยๆอ่ะ
ก็โอ้เจ็ดสิบอะไรเงี้ยไล่ไปเรื่อยครับหลักร้อยหลักหน่วยเปิดมั่วหมดลุง
ใช่หรอ แล้วเลขอะไรเปิดได้ดีสุด
น่าจะเป็นหนึ่งสองห้าครับ เปิดแล้วได้อะไรเงี้ยครับ
ผมผมมารับที่มีมาดีที่ที่แลบนะครับพี่
ผมเปิดตามแชทบอกลุงมันบอกผมเปิดอะไรผมก็เปิด
เฮ้ย
เลขสองไม่ได้มีใครเอาไปใช่ปะ
ลุงอย่าลืมเก็บบัตร
ศพมันอยู่ในห้องน้ำไม่ใช่หรอ
เลขสองต้องรอเขาประกาศ
ใช่แต่ตอนนี้หาศพไม่เจอ
อยู่ตรงห้องน้ำไงห้องน้ำห้องน้ำ
ไม่มีใครเอาไปหรอกถ้าไม่เห็นศพก็น่าจะแคส
น่าจะแคส
ก็ตกไปใต้บ้านนะรอดู
อย่าลืมเปิดระบบอุ้มนะไอ้อุ้มสวรรค์เลย
เออ
ผมเปิดตามแชทบอก
ผมรับพี่ประเดียนะกำลังกลับบ้านพี่มันเอาบัตรที่บ้านได้ใช่ปะ
เอาได้ได้
เรื่องพี่รู้เรื่อง
จูน
ดักแชทใครรัวๆเมื่อกี้หน่อยพี่พี่อ่านให้หน่อย
เฮ้ยมาแล้ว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  ไอ้สี่หกหกหกอ่าหกหก หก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 
ถูกแล้วก็อย่าลืมเปิดระบบอุ้ม
ของอย่างดี
อินเจที
จัดอุ้ย เอาอะไรต่ออะไรต่อหกอ่าหนึ่งหกแปด
ลุงเปิดลุงกี่แสนลูกอะลุง
สองแสนลูก
เฮ้ยโหเอฟสองแสนลูกว่ะลุงบอก
ตัวน่ะได้แต่ของ
สามแสนลูกเหรอ
ของทอง
แสนลูก
สามสี่ห้า
สองแสนลูกลุงบอก
ลูก
เอสามแสนลูก
ลุงลุงถ้าถ้าเหลือล้อขายผม
ก็นึงผมเอาพี่มาดีเข้าไปเอาเข้าไปเอาบัตร
ได้ได้ได้
โอเคครับ
เอาอะไรต่อเจ็ดแปดเก้า สามสามสามแปดแปดเก้าอ่าแปดแปดเก้าบ้างอ่ะ อุ้ยเฮียโหดจัดสัตว์ อะไรต่อ สองสองสามสี่สองสามสี่อ่ะ
ชิ้นส่วนอีกแล้วชลิป ชิ้นส่วนรัว
เห็นได้ได้แต่ของจูนกับชิ้นส่วนเต็มเลย
สองสามสองสามแปด
ๆเลยก่อนชิ้นส่วน
วันน่ะทำไมได้ของเยอะจัง
มันอยู่หน้าบ้านมันนะเต็มเลยกรุ๊ปใหญ่
พี่นับคันได้กี่คัน
เดี๋ยวนับให้แป๊บ ยี่สิบอ่ะ
เจ็ดเจ็ดผมมาไม่ถูกกับเลขเจ็ดอ่ะมึงคอยดูเจ็ดเจ็ดไม่ได้แน่นอนอ่ะมึงคอยดู กูไม่ถูกกับเลขเจ็ด ไม่มี กล่องจูนเดี๋ยวนะ สองหนึ่งสองอะช้าๆหน่อย
ยี่สิบคันจอดอยู่เนินหน้าบ้านมัน
รถไหม แบบนั่ง
เชี่ยกูได้อันเดียวเองเหรอไอ้สัตว์
มี มีนั่งสองด้วยนั่งหนึ่งด้วย
ไอ้เชี่ยกูได้กล่องเดียวเองอ่ะ กูกูหมดไปแปดหมื่นกูได้กูได้กล่องไอ้นี่กล่องเดียวเองไอ้เหี้ยไอ้ชิ้นส่วนพิเศษอ่ะ
ลงลงลงอย่าลืมเก็บบัตรนะลง
มาต่อเทคสองนะครับ
ได้เด็กสองครับต่อเด็กสอง ยอมเองไม่เซ็ง ฉันจะลืมใจดี เก็บได้หรอบัตรประกันเลยนะ เก็บ เก็บได้วะ อ้าวไอสัตว์แป๊บนึง ไม่เราค่อยเก็บเราค่อยเก็บมันปล้นไม่ได้ไม่ใช่หรอ ผมจะได้ตีอาวุธทีเดียวไง ยังไม่อยากเก็บ เฮ้ยมันปล้นเรายังไม่ได้ใช่ปะ มันปล้นเรายังไม่ได้ใช่ปะ
ปล้นได้ปกติใช่เหรอลุง
ไม่มันมันมันปล้นกาชา มันหมดเขตยังอ่ะ
ถึงสิบสี่ครับลุงถึงสิบสี่
ครับยังยังครับยัง
บัตรประกันนะครับ
การต้องเก็บอ่ะ
ถ้ามีบัตรประกันหลายใบถ้าเออรอบนึงมันหายครบทุกใบนะครับแนะนำเก็บบัตรประกันด้วย
เชี่ยโคตรมันเลยว่ะเปิดกาชาเดี๋ยวกูเติมอีกไอสัตว์
เตือนไว้เฉยๆเผื่อคนอื่น
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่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 ต่อเลย สั่งนำทัพเลย
ใช่ไหมครับลุง
ขอห้าห้าเปิดไปแล้วห้าห้าอ่ะเดี๋ยวเปิดเด็กเปิดเด็ก โห มึงสั่งได้เลยคนมาครบยังนับคนดิ
นับคนหน้าบ้านดิ
เอาอะไรนะ
นับคนหน้าบ้าน
เก้าสองห้าเก้าสอง
จากรถนับคนหน้าบ้านดิพี่เช็คดูมันไว้นะพี่เช็คเดี๋ยวผมโบกพี่ไปคนหนึ่ง
ดูอยู่ดูอยู่
โอเคโอเคนับคนหน้าบ้านดิ
เก้าหนึ่งเก้า
คนหน้าบ้านดิ
เก้าหนึ่งหนึ่งอ่ะเก้าหนึ่งหนึ่งได้เก้าหนึ่งหนึ่ง
ออกตู้แล้วใช่ป่ะคนที่คนที่เออไปอ่ะ
เก้าหนึ่งหนึ่ง
ออกแล้วพี่
โหดวงเริ่มก่อยแล้วว่ะไอ้เหี้ย ดวงเริ่มก่อยแล้วไอ้สัตว์ หนึ่งหกสอง โอ้มาแล้วมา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  หนึ่งหกสอง หนึ่งพัน หนึ่งหนึ่ง
ฮัลโหลมีคนอยู่ในวอลป่ะฮัลโหล
อยู่อยู่
เอ้ขอถามหน่อยดิบอดี้รถกับเครื่องยนต์มันราคาเท่าไหร่
ต้องถามพวกไอ้นู่นว่ะ
มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม สายเติมอ่ะ อยู่ไหมเอ่ยแล้วเขาอยู่ไหนอ่ะเขาอยู่ไหนอ่ะชิคกี้
ไอพี่ผมผมผมออกตู้แล้วพี่
เขารวมอยู่บ้านเขารวมอยู่บ้าน
ชิ้นส่วน
รถอยู่ไหน
บ้านเราบ้านเรา
สอง
โอเค
เหลืออีกเท่าไหร่วะ กาชากูเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย
น่าจะลงนับคนอยู่
อันหยิบหยิบบัตรได้ป่ะพี่
เหลือโอ้เหลือแสนนึงไอ้ซ่าแสน
ได้ได้ได้
สวัสดีครับพี่
ถ้ามีห่ออีกคนนึงก็บอกเป็นสามแปด
กล่องจูนสิบห้ากล่อง
ตรงนี้ตรงนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่เลย
สาม
เฮ้ยกล่องจูนกล่องจูนขายได้เท่าไหร่กล่องจูนขายได้เท่าไหร่
สี่เอ็ม ครับ
สี่ เอ็ม ใช่ปะ
ลองกวาดสายตาดีคิดว่าใครไม่อยู่ไอ้ไอ้บ๊อบอยู่ปะ
ไอจุกอ้าวแล้วไม่อยู่
ก็มีหายหายก็มีป๊อกประจุกมีห่อห่อหนึ่งอ่ะเขาห่อเราอยู่อ่ะ
ห่อหนึ่งไม่
จูนมา
ไม่พี่จุกอ่ะ
เก็บบัตรประกันก่อน บัตรประกันมีอยู่เก้า เก้า